มาจ้าสายคลีน สายชอบใช้สมุนไพรนะคะ สายแพ้เคมียาย้อมผมนะคะ แต่ไม่อยากมีปัญหาผมหงอกผมขาวนะคะ นี่เลยค่ะ พี่อุขอแนะนำค่ะ สินค้าตัวใหม่นะคะของแบรนด์ 4YL ทุกคนนะคะ จะเปิดตัวประมาณนะคะ กลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อูนำมาติดตะกร้านะ ทุกคนก็รีบมากดสั่งซื้อไปใช้ด่วนเลยนะคะ ทุกคนจ๋านะ มีอยู่ 3 สี สีน้ำตาลประกายทอง สีน้ำตาลเข้ม สีดำธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าปิดหงอกมิดโคนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยล่ะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผงสมุนไพรย้อมปิดหงอกนะคะของ 4YL ทุกคนจ๋านะ เป็นออร์แกนิก 100% เลยล่ะนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไร้เคมีนะ บอกเลยทุกคนนะ ถ้าใครนะคะสนใจใช้นะทุกคน เร็วๆนี้นะคะ มาพบเจอกับน้องได้เลยนะคะ มี 3 สีให้เลือกค่ะ บอกเลยว่านอกจากจะมิดโคนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ แถมยังได้สีผมสวยนะคะ ถูกใจด้วยแหละนะคะ ทุกคนจ๋านะ เลือกให้เหมาะกับสีผมของตัวเองนะ ทุกคนบอกเลยว่านะคะ ใครได้ใช้นะ โชคดีมากๆทุกคน อันนี้นะเป็นสีผมน้ำตาลเข้มนะ พี่อูพามาให้ดูรีวิวสูตร 2 จ้า